มันกำลังจะลง สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ O Channel ค่ะ O Trader โอเคนะคะ ขอเช็คภาพและเสียงแป๊บนึงค่ะ สักครู่ค่ะ สักครู่นะคะ เช็คภาพและเสียงแป๊บนึง โอเค เสียงมา ดูจากภาพกัน ภาพเป็นยังไงบ้าง โอเค เสียงมา ดูจากภาพกัน ภาพเป็นยังไงบ้าง ภาพก็ดีค่ะ ภาพดี โอเคค่ะ ผ่านค่ะ ภาพก็ดีค่ะ ภาพดี โอเคค่ะ สักครู่นะคะ โอเคค่ะ ใช้ได้ใช้ได้ เสียงและภาพดีค่ะ ใช้ได้เลย GU ค่ะ ดู GU GU เราอยู่ไหนเอ่ย GU อ๋อ GU GU อยู่ไหน สักครู่นะคะ นี่ GU ค่ะ GU ดีค่ะ เล่นดี โอเค เดี๋ยวนะคะ ตีเส้นก่อนนะคะ ตี GU ก่อน โอเค GU น่าจะเป็นเทรนขาขึ้นนะคะ จากวิเคราะห์ เห็นไหมคะ เราตีเส้นเขาเล่นกันแนวตรงนี้ เราจะซื้อนะคะ ซื้อ โอเค GU จะซื้อขึ้นนะคะ ซื้อขึ้น ซื้อขึ้นนี่ เราบวกเวลาไว้หน่อยหนึ่ง โอเค GU ขึ้นนะคะ ขึ้น ไม่ขึ้นเหรอ ขึ้นไหมขึ้นไหม เจอแนวต้านตรงนี้เหรอ สักครู่นะคะ ขอวิเคราะห์แป๊บนึง เพราะเขาควรจะขึ้น แต่เขาทำไมเขาไม่ขึ้นกำลังวิเคราะห์อยู่ค่ะ สักครู่นะคะ เนี่ยค่ะเขาขึ้นแล้ว เห็นไหมคะ เราวิเคราะห์ถูก เขาขึ้นแล้วค่ะ โอเค อย่างนี้ต้องบอกเวลาไว้ค่ะ ไปค่ะ ซื้อขึ้นค่ะ โอเคค่ะ ซื้อแล้วนะคะ เทรดครั้งที่หนึ่งซื้อแล้วนะคะ ซื้อขึ้นค่ะ เขาตีกลับลงมา ตรงนี้มีแนวต้านตรงนี้ เอ้ยแนวรับเก่าค่ะ เป็นแนวต้านใหม่ แนวรับเก่าเป็นแนวต้านใหม่ โอเค สักครู่นะคะ ดูก่อนนะคะ กราฟวันนี้ยากค่ะ ยากมากๆ ตรงนี้มีเส้นนะคะ เดี๋ยวตีเส้นให้ดู ตรงนี้มีเส้นค่ะ เห็นไหมคะ เป็นแนวรับเก่าตรงนี้ เนี่ยค่ะ แนวรับเก่าช่วงนี้เป็นแนวต้านใหม่ แต่เราบวกเวลาไว้นะคะ บวกเวลาไว้ ดูค่ะ ว่าจะได้หรือจะรอดหรือจะร่วงไหมคะ ร่วงมาแล้วค่ะ <laughs> ร่วงมาแล้วค่ะ จะรอดไหมเนี่ย จะร่วงหรือจะรอดวันนี้ ออเดอร์แรกค่ะ รีบเข้าออเดอร์เลยวันนี้ โอเคค่ะ จะขึ้นไหมขึ้น ไม่ขึ้นค่ะ ไม่ขึ้น เขาร่วงมาแล้วค่ะ ร่วงมาแล้ว ออเดอร์แรกจะเสียค่ะ เสีย เราจะแก้ไม้ได้ไหมคะ แก้ไม้ได้ไหม แก้ไม้ได้ไหม ไม่แก้ดีกว่า ร่วงมาแล้ว ร่วงมาถึงขนาดนี้ค่ะ มาเล่นกับแนว S5 ตรงนี้โดนตีกลับไหมคะ ตีกลับไหมตรงนี้ โอเค มี reject ค่ะ มี reject ขึ้นไหม ขึ้นไหมพี่ ขึ้นไหมคะ ตรงนี้มีเส้น grid นะคะ ตรงนี้มีเส้น grid เป็นแนวรับที่แข็งแรงไปค่ะ ซื้อขึ้นอีกรอบหนึ่งไปค่ะ เนี่ยค่ะ ตรงนี้มีเส้น grid หวังว่าเขาจะดีดกลับไปอะค่ะ ตรงนี้มีเส้น grid นะคะ เห็นไหมคะ มีแนวรับที่แข็งแรง แนวต้านที่แข็งแรงตรงนี้ แล้วก็มีเส้น grid ด้วย หวังว่าเขาจะดีดกลับตัวไปนะคะ ดีดกลับไป สักครู่ค่ะ เข้ามาเล่นกับใต้ S5 เหรอ ดีดกลับแล้วค่ะ ดีดขึ้นแล้วค่ะ โอเค นี่เราแก้ไม้นะคะ พอซื้อตรงนี้ เราคิดว่าเขาจะขึ้นเขาไม่ขึ้นนะคะ นี่เบิ้ลไม้นะคะ ความจริงไม่ควรเบิ้ล มันจะเสียค่ะ 3 2 1 โอกาสเสียมีสูงค่ะ โอกาสเสียมีสูงค่ะ พี่ขึ้นไปให้น้องหน่อย น้องจะได้โดนติดลบนิดเดียว ตรงนี้มีเส้นกริดนะคะ เส้นกริดซึ่งเขาแข็งแรงไม่ผ่าน แต่ตอนนี้จะผ่านเหรอคะ นั่นน่ะสิ เป็นไปได้ค่ะ เป็นไปได้ โอเค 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 5 4 3 2 โดนค่ะ โดนค่ะ วันนี้โดนค่ะ วันนี้ออเดอร์ วันนี้กราฟยากค่ะ กราฟยาก โอเคค่ะ เสียไป200ค่ะ ไม่เป็นไร ออเดอร์แรก ไม่เป็นไรค่ะ กลายเป็น sideway กลับตีกลับลงมา โอเคค่ะ รอสักค่ะ รอ คิดว่าเขาจะต้องตีขึ้นไปแตะเส้นนี้แล้วดีดกลับ แต่เขามาเจอแนวรับตรงนี้นะคะ เห็นไหมคะ ตรงนี้ แนวรับตรงนี้เป็นแนวรับที่แข็งแรงมี 1 2 3 4 5 6 6 แท่งเทียน 5 แท่งเทียน แล้วมาเจอแนวนี้ด้วย คือแนวต้าน แนวรับเก่ามาเจอแนวต้านใหม่ตรงนี้ ก็มาเจอตรงนี้กลายเป็นแนวต้านใหม่ที่แข็งแรง แล้ววิเคราะห์ผิดค่ะ โทษที โทษที รีบเข้าออเดอร์ไปไหน โทษที โอเค เขาขึ้นแล้วค่ะ ขึ้นละ ขึ้นละ แต่คราวนี้เขาจะดีดกลับมาไหมคะ เดี๋ยวเราต้องรอแท่งนี้ว่าเขาปิดยังไงนะคะ เหนือเส้น SM5 ไหม โอเค โอเคค่ะ สักครู่ค่ะ โอเค ขึ้นไปพี่ ขึ้นไปให้น้องหน่อย ขึ้นไป ขึ้นไป ขึ้นไหมคะ ใจเย็นๆค่ะ ต้องใจเย็นๆ รอดูเขาปิดตรงไหนนะคะ เดี๋ยวไปดูกราฟอื่นก่อน แล้วค่อยๆเล่นค่ะ ใจเย็นๆ ดูอันอื่นก่อน โอเค อันนี้เป็นไซด์เวย์สวยค่ะ สวย โอเคค่ะ สักครู่ค่ะ เราได้อีกออเดอร์หนึ่งนะคะ ยังเหลืออีกออเดอร์หนึ่ง โอเค มีอันไหนอีก โอเค สักครู่นะคะ อ๋อ โอเค โอ้อันนี้ก็สวยนะคะ N นิวซีแลนด์ USA NU ค่ะ NU สักครู่นะคะ ต้องเน้นๆแล้วค่ะคราวนี้เน้นๆหน่อย เมื่อกี้รีบเข้าออเดอร์ไปหน่อยค่ะ ยังไม่ทันอธิบายอะไรเลยไปถึงก็ปึ๊บๆเข้าเลยค่ะ โอเค อันนี้เขาจะลงไหมคะ ตรงนี้มีแนวเยอะเลยอะค่ะ แนวซ้อนเพียบเลย เนี่ยค่ะ เห็นไหมคะ ตรงนี้ กับตรงนี้ ตรงนี้นะคะ โอเค สักครู่นะคะ ค่อยๆคิด ต้องเน้นๆนะคะออเดอร์นี้ โอเค เพราะเราไม้แรกเราก็เสียไปแล้ว โอเค stop loss 2ไม้นะคะ 2ออเดอร์ ตีเส้นก่อนค่ะ แนวรับแนวต้านขั้นแรกก็ตีเส้นแนวรับแนวต้านก่อน ใจเย็นๆค่ะ เน้นๆหน่อย โอเค โอเค ตีให้เนียบๆนะคะ ตีให้เนียบๆหน่อย โอเคค่ะ อีกเส้นหนึ่งค่ะ ยังไม่ได้ตีเส้นแนวรับแนวต้านเลยเข้าออเดอร์ค่ะใจร้อนค่ะ ใจร้อนค่ะ โทษที พลาดเองค่ะ โอเค ตอนนี้เราเน้นๆนะคะ เน้นๆ ดูแล้วดูอีก ตรงนี้มีแนวต้าน ตรงนี้มีแนวรับนะคะ ค่อยๆ ตรงนี้มีแนวต้านค่ะ แนวต้าน เขาจะมานี่แล้วเขาดีดกลับค่ะ โอเค อันนี้ไว้ก่อน ดูอันอื่นก่อนสิคะ โอเค นอกจากนิวซีแลนด์แล้วมีอะไรอีก โอเค อันนี้เหรอคะ อันนี้ ก็ดีนะคะ อันนี้แดงแดงเขียวเขียว เล่นง่ายเหมือนกัน อันนี้เป็น sideway ค่ะ sideway สวยค่ะ สวย ขึ้นไปแล้วค่ะ แตะเส้นนี้นะคะ S5 ตีเส้นก่อนค่ะ ใจเย็นๆ <laughs> เดี๋ยวรีบเข้าออเดอร์อีก โอเค เมื่อกี้ไม่คิดว่าเขาจะทะลุเส้น grid อะค่ะ ลงมา แล้วเขามีแนวรับที่แข็งแรง โอ้โห สุดยอด โอเค ใจเย็นๆค่ะ ตัวนี้มีแนวซ้อนเพียบเลย ตีเส้นแนวซ้อนก่อนเพียบเลยค่ะ เป็นพืดๆเลยค่ะ เห็นไหมคะเนี่ย อะไรมั่งก็ไม่รู้อยู่ล็อกเนี้ยแคบมาก สวิงแคบ เราไม่เล่นค่ะ โอเค อันนี้ลงค่ะ อันนี้เป็นเทรนขาลง EU ค่ะ EU เป็นเทรนขาลงนะคะ โอเค ถามว่าลงจริงไหม เราต้องตีเส้นค่ะ อยากรู้ว่าลงจริงไหม ต้องตีค่ะ ตีเส้น โอเค ลงจริงไหม ต้องตีเส้น อย่าเพิ่งรีบเข้าออเดอร์ อย่าขี้เกียจค่ะ ขี้เกียจไม่ได้เงินนะคะ โอเค วันนี้กราฟยากค่ะ กราฟยาก ไม่ง่าย ไม่หมู โอเค อันนี้แตะเส้นนี้แล้วนะคะ แตะเส้นนี้แล้ว แตะแนวรับ แนวรับเก่าค่ะ ตรงนี้เป็นแนวรับเก่า เห็นไหมคะ ที่แข็งแรง เขาควรจะ reject กลับมา แต่เราไม่แน่ใจว่าเขาจะ reject หรือเปล่า นะคะ โอเค ทะลุไปแล้วค่ะ ทะลุแนว เห็นไหมคะ กราฟเป็นยากเห็นยังคะ ตรงนี้เห็นไหมคะ เป็นแนวรับที่แข็งแรง ตรงนี้ก็เป็นแนวต้านที่แข็งแรง เห็นไหมคะ ทะลุเรียบร้อยแล้วค่ะ อ้าว ดีดกลับ โอ้ ไม่ทะลุ reject กลับมา แต่เวลาไม่ได้ค่ะ เวลาไม่ได้ ต้องดู time purchase ด้วยนะคะ โอเค สักครู่นะคะ สักครู่ค่ะแฮปปี้ออกไปก่อนค่ะลุกมาลุกมาพี่มาพี่มาหนูออกไปก่อนไปแล้วพี่อ๋อ stream กลับไปแล้วไปเร็วลุกไปเร็วสักครู่นะคะพอดีไล่น้องหมาออกไปแป๊บนึงน้องหมานอนอยู่ห้องทำงานที่นี่จะมีน้องหมานอนด้วยค่ะ เราแชร์กันค่ะ แชร์พื้นที่สักครู่นะคะ
สวัสดีค่ะช่วงนี้รับชมข่าวในพระราชสำนักค่ะ
พี่มา
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ส่งข้อความพระราชสารอำนวยพรไปยังประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐมาดากัสการ์ในโอกาสวันเอกราชของสาธารณรัฐมาดากัส
พี่มา เร็วๆ พี่ ไม่ออก ลุกแล้ว โอเคค่ะ เรารอกราฟค่ะ รอกราฟ
26 มิถุนายน
อันนี้นั่งรอกราฟอยู่ค่ะ
25 ความว่า
ว่าเขาจะไปเล่นกันแนวไหน เป็น sideway นะคะ แต่ sideway ทะลุ ขึ้นไปตรงนี้แล้วทะลุจากเส้น sideway ล่างนะคะ sideway เห็นไหมคะ sideway sideway แต่คราวนี้ก็เบรกไปแล้วก็จะไปเล่นกับแนวนี้ค่ะ แนวรับ
และประสบความสุข
ให้เขากลับตัวนะคะ พอแดงปั๊บเราซื้อแดงลง โอเค รอค่ะ รอ เน้นๆหน่อยนะคะ อันนี้ออเดอร์นี้ต้องเน้นๆหน่อย
ข้าพเจ้าเชื่ออย่างแน่แท้
สักครู่นะคะ ขอกินน้ำแป๊บนึง
ความพยายามร่วมกันของประเทศของเราทั้งสอง จะสร้างเสริมและพัฒนาความสัมพันธ์
เห็นไหมคะ เขาไอ้นี่ละ
อันยังประโยชน์
แตะแล้วนะคะ แตะแล้ว reject
ยิ่งในด้านการค้าการ
12 12
ทางวิชาการ
12ปะ reject ค่ะ มี reject ลงมาแล้วค่ะ ลงไหมคะ 4 3 2 1 โอเค วิได้ไหมคะ เราจะได้ไหมออเดอร์นี้ มันเป็น sideway นะคะ sideway เราเล่น rejection นะคะ ออเดอร์นี้ใช้ rejection มันมี reject ลงมาหน่อยนึง แต่ไม่รู้เขาจะทะลุ อ๋อเขาดีดกลับค่ะ วันนี้เล่นยาก ต้องใส่ stop loss ค่ะ วันนี้2ออเดอร์เลย เมื่อกี้ว่าจะเล่น follow 10 มันก็ มาเล่น rejection ซะแล้วค่ะ เนี่ยค่ะ มันมีแนวรับที่แข็ง แนวต้านที่แข็งแรง โดนค่ะ โดนค่ะ วันนี้ stop loss ค่ะ <laughs> โอเคค่ะ ยอมแพ้ค่ะ ยอมค่ะ ยอม วันนี้ stop loss นะคะ เขา break ขึ้นไปแล้วค่ะ เห็นไหมคะ เขาไม่เล่นกันแนวนี้ เขาไม่เล่นกันนี้ด้วย โอ้โห ทุกอย่างเขาไม่เล่นนะคะ break หมดเลย วันนี้ แนวที่เราวิเคราะห์ไม่ได้ผลหมดเลยค่ะ วันนี้ที่วิเคราะห์นะคะ โอเคค่ะ ไม่เป็นไรค่ะ วันนี้เรายอมรับความพ่ายแพ้นะคะ โอเคค่ะ วันนี้วันอาทิตย์นะคะ สักครู่ค่ะ วันอาทิตย์นะคะ วันนี้เป็นวันอาทิตย์ที่ 26 ค่ะ 26 มิถุนายนนะคะ 2565 เวลา สองทุ่มสิบห้า วันนี้เรา stop loss 2 ไม้ 2 ออเดอร์ค่ะ ไม่ว่าจะเล่น reaction ก็ไม่เล่นกับ reaction ค่ะ ถึงแม้จะมี sideway ที่แข็งแรง เห็นไหมคะ ก็ไม่เล่นกับแนว วันนี้กราฟไม่เล่นกับแนวค่ะ ถ้าใครเทรดอยู่ระวังนะคะ อันตรายค่ะ อันตราย เห็นไหมคะ เขาไม่เล่นกับแนวเลย โอเคค่ะ เราวิเคราะห์ถูกนะคะ แต่ว่ากราฟมันไม่เล่นกับแนว เราก็ได้แค่วิเคราะห์ค่ะนะคะ โอเคค่ะ ไม่เป็นไรค่ะ วันนี้ stop loss มันต้องมีวันแพ้วันชนะค่ะ เราชนะมาหลายวันแล้ว ตอนนี้เราก็แพ้บ้าง เป็นเรื่องปกติค่ะ กราฟเขาไม่เล่นกับแนว กราฟเขาเห็นไหมคะ sideway ตัวนี้ก็ sideway ดี เห็นไหมคะ ตัวนี้ก็ sideway ดี sideway พอตรงนี้ปั๊บเขาเบรกขึ้นไปเลยค่ะ ตรงนี้แนวเห็นไหมคะ แนวตรงนี้แนวต้านที่แข็งแรง 1 2 3 4 แท่งเทียนไม่เบรก ตัวนี้ก็ไม่เบรก เห็นไหมคะ แต่ตรงนี้เบรกขึ้นไปแล้วค่ะ แตะกับเส้นสีม่วง ดีดกลับลงมาค่ะ ดีดกลับลงมา
สกลมหาสังฆปรินายก ในโอกาสนี้
เรา stop loss สองไม้เราตามกฎตามวินัยค่ะ ยอมแพ้ค่ะ เราต้องรู้จักการพ่ายแพ้นะคะ ถ้าเรารู้จักการพ่ายแพ้เราก็จะอยู่รอดในตลาด เราจะไม่หมดตัวค่ะ เราก็จะมีกฎมีวินัย ชนะสองไม้สองออเดอร์ แพ้สองออเดอร์นะคะ โอเค เห็นไหมคะเขาเบรกขึ้นไปอีก ดูสิคะ เขาพยายามที่จะขึ้นไปอีก เขาเล่นกับ S15 สีเหลืองเห็นไหมคะเนี่ย เห็นไหมคะ ที่ชี้ให้ดูเนี่ยค่ะเขาไต่เส้น S15 สีเหลือง ถ้าเราซื้อขึ้นขึ้นขึ้นป่านนี้ได้ตั้งหลายแท่งนะคะเนี่ย <laughs> เห็นไหมคะ เก่งตอนที่มันเสียไปแล้วค่ะ โอ้โห ดูสิคะ ทะลุจอไปแล้วค่ะ แท่งเบ้อเริ่มเลย วันนี้กราฟแรงค่ะ กราฟแรง ช่วยบอกต่อๆกันนะคะ วันนี้กราฟแรงค่ะ ไม่เล่นกันแนวค่ะ เมื่อวานกราฟดีค่ะ แต่ไม่ได้มาไลฟ์เมื่อวานพอดีไอ้นี่ เมื่อวานอะไรนะคะ เมื่อวานพอดี มีธุระค่ะ วันนี้ว่างว่างก็เลยมาไลฟ์สดนะคะ นี่เป็นการถ่ายทอดสดนะคะ เป็นการ stream ค่ะ ถ่ายทอดสด real time เป็นiq option day ที่ 36 นะคะ โอเคค่ะ วันนี้เรายอมแพ้ค่ะ ยอมแพ้ กราฟไม่เล่นกับแนว ก็เราวิเคราะห์ได้ การวิเคราะห์ก็คือเป็นการอ่านกราฟค่ะ เราอ่านกราฟได้ แต่คราวนี้มันจะมีเห็นไหมคะ แท่งบัลเริ่มอย่างเงี้ย ก็แสดงว่าตลาดมันสวิงค่ะ สวิง เราก็ต้องดูตลาด market ด้วยนะคะ เนี่ยค่ะ มันอาจจะมีผลตรงนี้ด้วย ซึ่งไม่ได้ทันดูเนี่ยค่ะ 2 เม็ดเนี่ย ตรงนี้นะคะ
ประดับพลอย
โอเค ถ้าใครเดี๋ยวสักครู่นะคะแป๊บ
ชนมิใช่
โอเค
ที่สมได้เป็นเกียรติยศอย่างสูงในประวัติศาสตร์แห่งกรุงรัตนโกสินทร์
กลับ โอเค
พระราชสำนักสำหรับวันนี้
3 เม็ดเลย
ความสุข
ทุ่มหนึ่ง 7 โมง โอเค โอเคค่ะ มันลงมาแล้วนะคะ เนี่ย มันลงมาแล้ว เมื่อกี้เราน่าจะรอแดงก่อน ถ้าแดงมา 2 แท่งเนี่ย ซื้อลงได้ follow 10 ค่ะ follow 10 เดี๋ยวนะคะ สักครู่ตีเส้นให้ดู เราวิเคราะห์ค่ะ เราวิเคราะห์ เราอยู่ในช่วงพัฒนาต้องวิเคราะห์เยอะๆ ตีเส้นเยอะๆนะคะ เห็นไหมคะ 2 แท่งลงมาเขาจะมาโดนเส้นแนวต้านตรงนี้เปล่า นี่เป็น OTC ค่ะ OTC มีแนวซ้อนเยอะอยู่แล้วค่ะ มันเป็นการแบบ ตลาดที่ผันผวนนะคะ โอเคนะคะ เพราะมีแนวซ้ำจะดิดกลับ เห็นไหมคะ อาจจะดิดกลับ มันอาจจะไม่ลงมา follow trend ตรงนี้ก็ได้ อาจจะดิดกลับเห็นไหมคะ เจอเส้นสีฟ้าอาจจะ rejection กลับตัวก็ได้ค่ะ เป็นขึ้น มาดูกันค่ะว่ามันจะ break ลงมาไหมคะ มันมีเขียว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 มันน่าจะแดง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 ลงมาเนาะ เนี่ยค่ะ เหมือนฝั่งนี้ แดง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  โอเคค่ะ ดูเขาค่ะ สนุกสนุกค่ะขำๆวิเคราะห์ไปด้วยกันค่ะ ใจร้อนค่ะวันนี้ใจร้อน รู้ตัวเลยค่ะ โอเค ไม่ลงค่ะ เห็นไหมคะ ดีดกลับไปแล้วค่ะ ไม่ลงค่ะ เห็นไหมคะ reject ไปได้ เมื่อกี้เราเล่น reject ก็ไม่ผ่าน follow trend ก็ไม่ผ่าน วันนี้สองเทคนิคไม่ผ่านทั้งคู่เลยนะคะ ไม่เป็นไรค่ะ ไม่เป็นไร
ทุกชนิดปรับราคาสูงขึ้น ทำให้ต้องปรับ
อย่างน้อยเราก็รู้ว่าเราพลาดตรงไหน วิเคราะห์ตรงไหนนะคะ ตีเส้นให้ถูกค่ะ โอเคค่ะ โทรศัพท์มาแล้วค่ะ โอเคนะคะ ก็คือเพื่อนๆท่านใดที่ต้องการจะสมัครเปิด IQ กับ IQ Option คลิกที่ลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้นะคะ มันจะมีลิงก์สีฟ้าอยู่ใต้คลิปอะค่ะ คลิกเข้าไปนะคะ เกิด ไอ้นี่ค่ะ พอเสร็จแล้วก็สมัครกับ IQ Option นะคะ ถ้าใครอยากจะเรียนฟรีสอนนะคะ สอนเทรดฟรี ตีเส้นแนวรับแนวต้านนะคะ แล้วก็ดูกราฟยังไงลักษณะ trend line แล้ว follow trend rejection แล้วก็ reversal นะคะ จะสอนค่ะ สอนรับสอนฟรีค่ะ ฟรีค่ะ ก็กดลิงก์กันมานะคะ แล้วก็ซิปมาค่ะ ว่าจะเรียนฟรีค่ะ สอนนะคะ สอนทางซูมก็ได้ค่ะ ซูมนะคะ สอนออนไลน์ค่ะ โอเคค่ะ วันนี้ก็คงพอเท่านี้ค่ะ วันนี้ขอจบถ่ายทอดสดนะคะ โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ Good night ค่ะ เรามาเจอกันใหม่พรุ่งนี้นะคะ โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ
ผ่านระบบอิเล็กทรอนิกส์ Google Form เดี๋ยวจะให้ลงทะเบียนกันวันพรุ่งนี้นะครับเป็นวันแรก แล้วก็ยาวไปจนถึง 26 กรกฎาคมนี้ โดยระหว่างที่มีการเปิดรับลงทะเบียนกรมการขนส่งทางบกได้ขยายเวลาการหยุดให้บริการ Grab Bike Week ออกไปก่อน และเมื่อครบกำหนดแล้วจะนำข้อมูลมาพิจารณาแนวทาง และวิธีการจัดระเบียบการรับส่งผู้โดยสารด้วยรถมอเตอร์ไซค์ผ่านระบบแอปพลิเคชัน